สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ครูแพรจะมาสอนนักเรียนในเรื่องอะไร ไปดูกันค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะนักเรียนทุกคนนะคะ เข้าสู่วิชาสุขศึกษาและพละศึกษาของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ คุณครูผู้สอนคุณครูกมลรัตน์กล้าหาญ หรือว่าครูแพรนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะคะ เรื่องที่เราจะเรียนอยู่ในสาระที่ 2 ชีวิตและครอบครัวนะคะ หน่วยการเรียนรู้ ที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ คือหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 เรื่องครอบครัวที่หลากหลายนั่นเองค่ะ มาดูความหมายของครอบครัวกันนะคะ นักเรียนรู้ไหมคะว่าครอบครัวหมายถึงอะไร ครอบครัวนะคะหมายถึงการอยู่ร่วมกันของกลุ่มคนที่มีความสำคัญกันนะคะ หรือว่ามีความผูกพันกัน เช่น การผูกพันทางสายเลือดนะคะ หรือถ้าไม่ใช่สายเลือดก็จะเป็นการรับเกี่ยวกับบุตรบุญธรรมนะคะ เข้ามาอยู่ในครอบครัวก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ สมาชิกเนี่ยจะมีความสำคัญกัน แล้วก็มีบทบาทหน้าที่แตกต่างกันไปนะคะ เช่น บิดามารดา หรือหน้าที่ของสามีภรรยา หน้าที่ของบุตร แล้วก็หน้าที่ของสมาชิกในครอบครัวต่างๆนะคะ ซึ่งสมาชิกเนี่ยมีความหมายต่างๆนะคะ อย่างที่คุณครูได้บอกไปแล้วเบื้องต้นนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะเรื่องการสร้างสัมพันธภาพที่ดีในครอบครัว การสร้างสัมพันธภาพที่ดีในครอบครัวหมายถึงอะไรคะ ก็คือการสร้างปฏิสัมพันธ์กันในครอบครัวนะคะทำให้ครอบครัวของเราเนี่ยอบอุ่น แล้วก็อยู่ด้วยกันได้อย่างมีความสุขนั่นเองค่ะ สัมพันธภาพในครอบครัวที่คุณครูจะสอนในวันนี้นะคะ มีทั้งหมด 8 ข้อนะคะ มาดูข้อที่ 1 กันค่ะ ข้อที่ 1 สมาชิกในครอบครัวนะคะ มีความรักใคร่ แล้วก็เอื้ออาทรต่อกันนะคะ ให้ความช่วยเหลือ แล้วก็ดูแลเอาใจใส่กันเนี่ยอยู่สม่ำเสมอนั่นเองค่ะ การสร้างสัมพันธภาพที่ดีในครอบครัวข้อที่ 2 นั่นก็คือสมาชิกในครอบครัวนะคะ ปฏิบัติตนตามบทบาทหน้าที่ที่ตนเองได้รับผิดชอบนะคะ ได้อย่างเต็มที่แล้วก็เต็มความสามารถนั่นเอง การสร้างสัมพันธภาพที่ดีในครอบครัวข้อที่ 3 คือสมาชิกในครอบครัวมีความเคารพนับถือกัน มีความกตัญญู รู้จักการไปมาลาไหว้นะคะ การสร้างสัมพันธภาพที่ดีในครอบครัวข้อที่ 4 สมาชิกในครอบครัวทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันนะคะ ซึ่งสมาชิกในครอบครัวแต่ละครอบครัวเนี่ยจะมีการเขาเรียกว่าทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยแตกต่างกันไปนะคะ บางครอบครัวก็จะทำไมคะ เวลากลับมาถึงบ้านอาจจะรับประทานอาหารร่วมกันนะคะ พบปะพูดคุยสารทุกข์สุขดิบกันตรงนั้น หรือว่าจะเป็นการดูโทรทัศน์พร้อมๆกันในตอนเย็นนะคะ ทีนี้ก็จะมีการพูดคุยกัน ซึ่งทำให้ปฏิสัมพันธ์ในครอบครัวเนี่ยดีขึ้นและก็อบอุ่นมากขึ้นค่ะ การสร้างสัมพันธภาพที่ดีในครอบครัวข้อที่ 5 นะคะ สมาชิกในครอบครัวยอมรับการปฏิบัติตนนะคะ ตามความเชื่อแล้วก็ค่านิยมที่แตกต่างกันได้ หมายถึงว่าในครอบครัวเนี่ยค่ะแต่ละคนจะมีความคิดที่ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะแต่ตอนมีความคิดไม่เหมือนกันเนี่ยมันก็อาจจะมีกระทบกระทั่งกันบ้าง แต่เราก็เอาความคิดแต่ละคนเนี่ยมาปรับนะคะ เพื่อที่ให้เราเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ในครอบครัวเนี่ยได้อย่างมีความสุข แล้วก็ทุกคนมีความสุขด้วยเช่นกันค่ะ การสร้างสัมพันธภาพที่ดีในครอบครัวข้อที่ 6 สมาชิกในครอบครัวนะคะ มีส่วนร่วมแล้วก็ยอมรับในการตัดสินใจร่วมกัน การสร้างสัมพันธภาพที่ดีในครอบครัวข้อที่ 7 สมาชิกในครอบครัวนะคะ ใช้คำพูดที่สุภาพแล้วก็ไพเราะต่อกันนะคะ การที่เราพูดสุภาพแล้วก็พูดอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ มีใช้ถ้าเป็นเด็กก็จะต้องใช้อะไรคะ ใช้คำว่าครับ หรือค่ะ เพื่อที่ทำไมคะทำให้ครอบครัวเนี่ยหรือว่าทำให้ผู้ใหญ่เนี่ยเอ็นดู แล้วก็รักเรานั่นเองนะคะ ทีนี้ก็จะทำให้สัมพันธภาพในครอบครัวเนี่ยดีขึ้นมากๆเลย แล้วก็อบอุ่นมากขึ้นด้วย การสร้างสัมพันธภาพที่ดีในครอบครัวนะคะ ข้อที่ 8 สมาชิกในครอบครัวช่วยกันประหยัดอดออมนะคะ แล้วก็ดูแลทรัพย์สมบัติของครอบครัวนะคะ ช่วยกันดูแลได้เป็นอย่างดีนะคะ ช่วยกันประหยัดในที่นี้มีหลายอย่างค่ะ เช่น ช่วยกันประหยัดในการซื้อของ ช่วยกันประหยัดในการซื้อของเล่นนะคะ หรือว่าจะเป็น ช่วยกันในการประหยัดเกี่ยวกับปิดน้ำปิดไฟนะคะ แล้วก็อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะคะ อันนี้คือเป็นการช่วยกันประหยัดนะคะ การดูแลรักษาทรัพย์สมบัติของครอบครัวก็คือทรัพย์สมบัติของครอบครัวส่วนรวมค่ะ เช่น โทรทัศน์นะคะ ตู้เย็น แอร์ต่างๆนะคะ ช่วยกันดูแลยังไงก็คือถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้แล้วก็ทำไมคะ ช่วยกันปิดนะคะ เพราะว่ามันก็อาจจะทำให้เหมือนอย่างเวลาแอร์ใช่ไหมคะที่เราใช้กันเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราลืมปิดแอร์มันก็อาจจะทำให้ไฟฟ้าลัดวงจร แล้วก็ทำให้เกิดความสูญเสียได้นั่นเองนะคะ มาดูการปฏิบัติตนที่ดีของครอบครัวนะคะ บทบาทแรกนะคะที่คุณครูจะสอนในวันนี้คือ บทบาทหน้าที่ของคุณพ่อคุณแม่นะคะ เรามาดูบทบาทหน้าที่ของคุณพ่อคุณแม่ในครอบครัวกันนะคะ บทบาทหน้าที่ของคุณพ่อคุณแม่ที่สำคัญเนี่ยคือ 1 เป็นผู้นำครอบครัวนั่นเองนะคะ บางครอบครัวเนี่ยจะมีคุณพ่อเป็นผู้นำ บางครอบครัวก็จะมีคุณแม่เป็นผู้นำ หรือบางครอบครัวก็จะมีทั้งคุณพ่อแล้วก็คุณแม่เป็นผู้นำได้เช่นกันนะคะ ข้อที่ 2 รับผิดชอบรายได้ของครอบครัวนะคะ อันนี้คือเป็นบทบาทหน้าที่สำคัญของคุณพ่อคุณแม่ ก็คือรายได้หลักที่อยู่ในครอบครัวเนี่ยก็คือจะเป็นของคุณพ่อคุณแม่นั่นเองนะคะ 3. ดูแลความเป็นอยู่ของสมาชิกทุกคนในครอบครัว 4. แก้ปัญหาครอบครัวและเป็นที่พึ่งของสมาชิกในครอบครัวได้นะคะ ข้อที่ 5 ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับสมาชิกในครอบครัวนะคะ อันนี้คือเป็นบทบาทสำคัญของบทบาทคุณพ่อคุณแม่เช่นกันนะคะ 6. อบรมสั่งสอนลูกให้เป็นคนดีนะคะ ชื่นชมแล้วก็ให้กำลังใจบุตรอย่างสม่ำเสมอ 7. ส่งเสริมสนับสนุนการศึกษาของลูกหรือบุตรนะคะ อันนี้สำคัญมากเลยนะคะ ข้อที่ 8 คอยดูแลปกป้องจากอันตรายนะคะ จากสิ่งต่างๆได้อย่างเหมาะสม ทีนี้ของคุณพ่อคุณแม่แล้วใช่ไหมคะ เรามาดูบทบาทของลูกกันบ้างนะคะ บทบาทของลูกนะคะ บทบาทแรกเนี่ยคือ 1. ช่วยงานบ้านนะคะ ที่ตนเองเนี่ยสามารถทำได้นะคะ อาจจะเป็นกวาดบ้าน ถูบ้านนะคะ ล้างจาน ช่วยคุณแม่เลี้ยงน้องก็ได้นะคะ ได้เหมือนกัน แล้วก็อีกหลายๆอย่างเลยนะคะ 2. มีความรับผิดชอบแล้วก็ตั้งใจเรียนนั่นเองนะคะ นี่คือบทบาทสำคัญนะ 3. รู้จักอดออมแล้วก็ใช้จ่ายเงินอย่างประหยัดและรู้คุณค่า ข้อที่ 4 นะคะ บทบาทหน้าที่ของลูกมีความกตัญญูกตเวทีนะคะ ทั้งต่อพ่อแม่แล้วก็ต่อปู่ย่าตายาย และก็สมาชิกทุกคนในครอบครัว 5. ดูแลพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่นะคะ และก็ทุกๆคนในครอบครัวนะคะ 6. เคารพเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่ในครอบครัว อันนี้คือบทบาทหน้าที่ของลูกนะคะ ทีนี้ต่อไปนะคะ มาดูบทบาทหน้าที่ของคุณปู่คุณย่าคุณตาและก็คุณยายบ้างนะคะ บทบาทหน้าที่แรกของคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะคะ คือ 1. อบรมสั่งสอนลูกหลานให้เป็นคนดีของครอบครัวนะคะ แล้วก็สังคม 2. ช่วยเหลืองานในครอบครัวเท่าที่ทำได้นะคะ 3. ให้ความรักแล้วก็ดูแลลูกหลานทุกๆคนในครอบครัว 4. แก้ปัญหาในครอบครัวนะคะ แล้วก็เป็นที่พึ่งของลูกหลานได้ แล้วก็ข้อที่ 5 หัวข้อสุดท้ายนะคะ การประพฤติตนเป็นคนดี เป็นแบบอย่างที่ดีของครอบครัวนั่นเองนะคะ นี่คือบทบาทหน้าที่ของคุณปู่คุณย่าคุณตาแล้วก็คุณยายนะคะ สรุปสาระสำคัญนะคะ ในวิชานี้นะคะ ที่คุณครูบอกเนี่ยสาระสำคัญจริงๆเนี่ยมันมีทั้งหมด 3 ข้อนะคะ หัวข้อหลักของมันก็คือ ครอบครัวที่หลากหลาย ซึ่งครอบครัวที่หลากหลายเนี่ยค่ะ หัวข้อแรกที่สำคัญก็คือความสำคัญของครอบครัวนะคะ ที่คุณครูได้สอนไปแล้วข้างต้นนะคะ ความสำคัญของครอบครัวเนี่ยก็คือการมีครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ จะทำให้สมาชิกในครอบครัวเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดี ทั้งทางด้านร่างกายแล้วก็ด้านจิตใจนะคะ สามารถอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นในครอบครัวได้ แล้วก็สามารถอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุขนั่นเอง นี่คือสาระสำคัญของหัวข้อที่ 1 นะคะ ต่อมาสาระสำคัญนะคะของหัวข้อที่ 2 หัวข้อที่ 2 คืออะไร หัวข้อที่ 2 ก็คือการสร้างสัมพันธภาพที่ดีในครอบครัวนั่นเองนะคะ การสร้างสัมพันธภาพที่ดีในครอบครัว สมาชิกในครอบครัวเนี่ยจะปฏิบัติตนตามหน้าที่ที่ตนเองได้รับผิดชอบอย่างที่คุณครูสอนไปแล้วในข้างต้นใช่ไหมคะ แล้วก็มีความเคารพนับถือบุคคลซึ่งกันและกันในครอบครัว และก็ยอมรับกฎของสมาชิกในครอบครัวนั้นๆได้ ทำอย่างนี้ได้นะคะ ก็จะทำให้ครอบครัวของเราอบอุ่น แล้วก็มีความสุขมากๆเลยค่ะ สาระสำคัญในหัวข้อที่ 3 นะคะ หัวข้อที่ 3 นี้คือการปฏิบัติตนเป็นสมาชิกของครอบครัวนะคะ ซึ่งแบ่งเป็นประเภทบุคคลนะคะ เช่น พ่อแม่ก็คือต้องทำไมคะ อบรมลูกให้เป็นคนดีนะคะ เป็นหัวหน้าครอบครัว เป็นผู้นำของครอบครัว ส่วนลูกก็ต้องทำไมคะ ช่วยเหลือดูแลงานบ้านนะคะ ช่วยงานบ้าน ตั้งใจเรียนหนังสือด้วยนะคะ ส่วนคุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยายเนี่ยก็คือเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคนในครอบครัวนั่นเองนะคะ นี่คือสาระสำคัญนะคะ ทั้ง 3 หัวข้อ อันนี้เป็น mind mapping นะคะ mind mapping หรือสรุปสาระสำคัญในเนื้อหาในบทนี้ที่เราเรียนกันนะคะ หัวข้อแรก ความสำคัญของครอบครัว นักเรียนต้องจำนะคะ ความสำคัญของครอบครัวคืออะไรก็คือการที่ครอบครัวเนี่ยอยู่กันอย่างอบอุ่นนะคะทำให้สมาชิกในครอบครัวเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีทั้งทางด้านร่างกายและด้านจิตใจนะคะ สามารถอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข ส่วนหัวข้อที่ 2 ค่ะ การสร้างสัมพันธภาพที่ดีในครอบครัวนะคะ ก็คือสมาชิกในครอบครัวเนี่ยปฏิบัติตนตามหน้าที่ที่ตนเองได้รับผิดชอบเอาไว้นะคะ มีความเคารพนับถือกัน ยอมรับกฎของสมาชิกในครอบครัวได้ หัวข้อสุดท้ายนะคะใน Mind Mapping อันนี้และก็สาระสำคัญในบทนี้นะคะ คือการปฏิบัติตนเป็นสมาชิกนะคะ ซึ่งเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวนะคะ ก็คือคุณพ่อคุณแม่ต้องอบรมสั่งสอนลูกให้เป็นคนดีนะคะ เป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ลูก ส่วนลูกก็ต้องตั้งใจเรียนนะคะ ช่วยเหลืองานบ้าน คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะคะ ก็คือเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคนในครอบครัวนะคะ แล้วก็ช่วยกันแก้ไขปัญหาของสมาชิกในครอบครัวได้นะคะ อันนี้คือสาระสำคัญในเรื่องนี้นะคะ นักเรียนจะต้องจำสาระนี้ไว้ให้ดีนะคะ ซึ่งเราจะมีการบ้านให้ในหน้าถัดไปค่ะ การบ้านของคุณครูวันนี้นะคะคือ ให้นักเรียนเขียนแผนภาพสาระสำคัญ เรื่องครอบครัวที่หลากหลายนะคะ ลงในกระดาษ A4 นะคะ หรือสมุดสุขศึกษานะคะ พร้อมทั้งให้นักเรียนเนี่ยตกแต่งแล้วก็ระบายสีภาพนั้นๆเนี่ยค่ะให้สวยงามนั่นเองนะคะ แผนภาพเนี่ยนักเรียนถ้านักเรียนไม่วาดภาพใช่ไหมคะ นักเรียนอาจจะระบายสีตกแต่งกรอบ หรือว่าอาจจะวาดภาพเพิ่มขึ้นมาเป็นครอบครัวของเรา สมมติครอบครัวของเรามีคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็มีเรามีน้องก็จะเป็น4คนใช่ไหมคะ นักเรียนก็วาดภาพมาว่าเป็นคุณพ่อ เป็นคุณแม่ แล้วก็มีเรา แล้วก็มีน้องเราเนี่ยอยู่ในภาพนั้น ซึ่งอยู่ในแผนภาพก็ได้เช่นกันนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ บทนี้นะคะ นักเรียนนะคะ อย่าลืมกลับไปทำการบ้านด้วยนะคะ วิชาสุขศึกษานะคะ ที่เราเรียนในวันนี้เรื่องครอบครัวนะคะ ใกล้ตัวเรามากๆนะคะ ยิ่งโดยเฉพาะที่เราเรียนออนไลน์นะคะทำไมคะ เราจะต้องใช้ชีวิตนะคะ อยู่กับครอบครัวเนี่ยอย่างเต็มที่เลย เพราะฉะนั้นความสำคัญเนี้ยสำคัญมากนะคะ การที่เราอยากให้ครอบครัวอบอุ่นมีความสุข เราก็ต้องเริ่มทำจากตัวเรานะคะ ให้ตัวเองเนี่ยมีความสุข แล้วก็ปฏิบัติหน้าที่ที่ตนเองรับผิดชอบเนี่ยเป็นอย่างดีนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่เป็นภาระของสมาชิกอื่นๆนะคะ แล้วก็ช่วยกันดูแลรักษาสอดส่องดูแลนะคะ ช่วยเหลือ ครอบครัวนะคะ แล้วก็บุคคลในครอบครัวเนี่ยเท่าที่เราจะทำได้นะคะ อย่างเต็มที่แล้วก็เต็มใจแล้วก็เต็มความสามารถของเราด้วย คุณครูเชื่อว่านักเรียนทำได้นะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะกับครูแพรนะคะในครั้งหน้า พบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ